เอาปุ้ยเอาเอาเอาเร็วๆ
ยำจ้ายำ
ยำหมูยอ
ยำหมูยอยำตีนไก่ยำ
เราเอาผ้าโทนไว้
ลูกชิ้นรวมมิตร วุ้นเส้นเนาะค่ะ
อย่างเดียวได้อันยา
สิเป็น
ที่เสือ ถูกไว้นะรู้ดื้อ
สีขาวนะ
ว้ายสีขาวนะมาโป้ย
ที่ได้เสือหรือ
แซ่บๆยำพี่น้องยำ
ยำอร่อยมากเลย
ยำอร่อยมากเลย
สุดยอดในการยำ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บกลับระบบจ้า
จ้า แล้วว่าเราจะกินเบียร์เยอะ
งานบอก
เออที่เล่นผ้ากับผู้บ้าน
บอกว่าปิ้งไก่กับของหวานในเนี่ยมันนั่นน่ะใส่ถุงไป ปีกปีกไก่
เดี๋ยวไว้ให้ช่วยจะดีนะ อยากนอนลานอนเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวสุดตัดพี่
เอาเอ๊ะตำเอากระปุ้งข้างลุงมาบ้านนี่ค่ะ
แล้วก็ผูกผูกราคาไปไปบอก ไปบอก
ไปเฮ็ดที่บ้านใดเลย ไปหลับที่ไหน
บ่ได้ไป อยู่ นี่ได้ล็อกไว้เลยแล้ว บ่ได้ไปไหน
เสียงหัวแต่ไรเลยแบบ
ไปต้องพากัน ต้องพากันไปไหนนี่ ไปไปเรื่อยๆ
ผักมันยังกดตามมาหงนะ
แล้ววันนี้นะ
ไป
โทรหา
เออเปิดร้านขายเลย
ไปเฮ็ดเราลงมาฝากเลยเด้อ เฮ็ดนะ
เออแล้วไปลงเอาว่าอันนั้น
ไปไป
เอาแล้วบ่มากระถินเอาไปแล้วบ่
หลายผ้าให้มัน
พัดผ้าโทนเนาะ
อืม ให้ผ้าเข้า
ตุ้มบอกกินข้าวคนคนถือโป่งนะ
อืม
เพอเจอร์
อืม
เออ
นี่เจ๊
ดำมันก็เป็นตะเพชร เห็นแต่พริกเลยอ่ะ
โมน้องจะไปกินเส้นจับเส้นอะนะ
เผ็ดนะ
ไงน้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อายุไอ้อิดยังน้อยอยู่
เอาสองอย่าง
แต่มันเพชรเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งตำมังหุ่งกินน้ำบ่ได้
หัวมันคิงเลยฮะมันเบิดเลย
อืม
ใส่ลายนี่อยู่
คือเป็นหยังนู่นนี่โอ้ย
มันเฮ็ดปันไดเฮ้ย นี่ว่าตำขึ้นร้านค้าแล้วต้องตำแหลก เว้ย
ใช้แรงเยอะ ป้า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 